ครับสวัสดีครับ เอ่อผม โค้ชปอนนะครับจงสฤษดิ์ วุฒิช่วยหัวหน้าผู้สอนทีมพิษณุโลก เอฟ ซี นะครับ ก็เข้ามาตอบคำถามในวันนี้ จากคำถาม ที่มีมานะครับก็ ขอตอบ สองคำถามรวมกันในคำถามแรกที่ว่าเข้ามารับงาน แล้วทางบอสต้น วางเป้าหมายอย่างไรให้เป้าหมายอย่างไรแล้วก็ คำถามอีกกันหนึ่งก็คือเลขสองต้องปรับอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องต้องขอบคุณบอสต้นก่อนนะครับที่ที่ ให้โอกาสผมมาร่วมงาน ที่พิษณุโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ได้คุยกันแล้วก็บอสต้นก็ ก็บอกว่าผลงานมันไม่ดีอะพี่ก็ขอให้พี่มาช่วยเหลือหน่อยที่พิษณุโลกนะครับผมก็บอกต้นไปแล้วว่า ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ขอให้บอสต้นคุยกับทางลำพูน ถ้าทางผู้บริหารลำพูนไม่ไม่มีปัญหาอะไรผมผมก็ยินดีแล้วพร้อมมาช่วยแล้วก็ตอนนี้ก็มาช่วยได้สองเกมแล้วครับกำลังจะเข้าอ่าสามเกมด้วยซ้ำไปเพราะว่ามีกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ในในบอลถ้วย เอฟ เอ คัพนะครับก็กำลังจะเข้าเกมที่สี่ซึ่งเป็นเกมลีกเกมที่สามในสัปดาห์นี้นะครับก็ในเลขสองต้องปรับยังไงเนี่ยก็ต้องต้องเรียนตามเมื่อกี้ว่าผม ก็คุยกับโค้ชต้นบางส่วนแต่ ในเรื่องของ เป้าหมายหรือการปรับอะไรยังไงเนี่ยยังไม่ได้คุยกันเลยครับยังไม่ได้พูดถึงตรงนั้นคือเราเข้ามาถึงเนี่ยเราเราก็เพียงแต่ว่าอยากจะปรับอะไรให้ให้ผลงานมันดีขึ้นแล้วก็คิดว่าตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาบ้างแล้วครับครับ แล้วก็กับคำถามต่อไปก็ มีคำถามว่าชนะมาสองเกมอยู่อันดับห้า นะครับ มองโซนเหนืออย่างไร แล้วก็ห่างจากโซนแชมเปี้ยนลีกแปดคะแนนมองอย่างไร จริงๆการชนะมาสองเกมแล้วขึ้นมาอยู่อันดับห้าเนี่ยมันมันมันเป็นเรื่องที่ดีดีมากนะครับ Football ถ้าชนะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากอยู่แล้ว นะครับอันนี้ เรามามองว่าพัฒนาการของทีมเนี่ย ตอนที่เราเข้ามาเนี่ยเราพยายามช่วยน้องๆแชร์กันนะครับว่าเราจะทำยังไงให้ทีมดีขึ้น ในในใน short term แรกก็คือสามเกมเนี่ยเราจะทำยังไงให้ให้แต้มมันดีกว่าเดิมซึ่ง ที่ผ่านมาก็ก็ตอนนี้ก็ทำได้หกแต้มนะครับก็เหลือเกมสุดท้ายกับแม่สอดเนี่ยนะครับเราเราก็คาดหวังว่าเรา จะอย่างน้อยเก็บหนึ่งแต้มอย่างมากเก็บสามแต้มเพื่อที่จะได้เป้าหมายใน short term แรกที่เราวางกันไว้ในสามเกมนะครับก็อยากจะทำให้ได้นะครับก็มองโซนเหนือยังไงก็ก็ต้องบอกว่า ผมว่าทุกๆโซนนะเท่าที่ผม ได้ติดตามดู Football ไทยนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นพัฒนาการของทางด้านโค้ชเองทางด้านผู้เล่นเอง ก็อาจจะเกี่ยวข้องไปถึงสมาคม Football แห่งประเทศไทยที่มีการจัดอบรมโค้ชมากขึ้นจัดการเรียนการสอนของโค้ชมากขึ้นนะครับทำให้โค้ชมีพัฒนาการและก็มีการเรียนรู้ใน ในด้านของศาสตร์ของฟุตบอลโดยตรงจริงๆนะครับ และนำมาพัฒนา แล้วก็ตัวผู้เล่นเองเนี่ยก็มีสื่อที่เรา จะมองเราจะดูเราจะศึกษาเราจะค้นคว้าเพื่อพัฒนาตัวเองควบคู่ไปด้วย ก็ผมก็มองว่าตอนนี้พัฒนาทั้งบอลไทยทั้งทั้งระบบนะครับทั้งระบบผมก็มองว่าตั้งแต่ยูทมาเลยตั้งแต่เยาวชนตั้งแต่อะไรขึ้นมาเลยจนถึงในทีต่างๆ ผมไม่ได้มองว่าโซนเหนืออย่างเดียว ผมมองทุกๆโซนแล้วก็มองถึงระดับประเทศเลยว่าตอนนี้เรากำลังพัฒนาไปในทิศทางที่ดีครับสำหรับการห่างโซนแชมเปี้ยนลีกแปดแต้มเนี่ยมองยังไงที่จริงๆแล้วผมต้องบอกว่าการมาครั้งแรกเนี่ย เราห่างโซนตกชั้นหนึ่งแต้มตอนที่ผมมานะห่างโซนตกชั้นหนึ่งแต้มเพราะฉะนั้นงานแรกของผมที่คุยกับบอสต้นก็คือต้องหนีตกชั้น เราเราต้องเราต้องรู้ ความจริงนะครับเราเราต้องรับสภาพความจริงคือตอนนั้นเราหนีตกชั้น แล้วตอนเนี้ยเราขยับคะแนนขึ้นมาหนีในในการตกชั้นขึ้นมาก็ค่อนข้างพอสมควรเพราะนั้นก็ยังคงอยากจะรักษาระดับตรงนี้ไว้นะครับการที่จะไปแชมเปี้ยนลีกอีกแปดคะแนนเนี่ยผมว่ายัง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 ไม่อยากคิดถึงครับขอขอให้ค่อยๆปรับไปแล้วก็ให้จบในเลกนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันอีกทีครับผม